ถ้าคำนวณแล้วรายรับน้อยกว่ารายจ่าย แล้วเหลือปรับโครงสร้างหนี้ นะฮะ ถือว่าเป็นทางออกที่ดีไหมคะ ผมต้องถามคุณว่าคุณมีทางเลือกอื่นไหม อันนี้เราชวนคุยกันแบบคนที่คุยเรื่องการเงินกันนะครับ คุณก่อนจะถามว่า ปรับโครงสร้างหนี้ดีไหมผมถามคุณก่อนว่าคุณมีทางเลือกอื่นไหม เช่นคุณรีไฟแนนซ์ได้ไหม ถ้าคุณรีไฟแนนซ์ได้ คุณรีไฟแนนซ์ได้ในแบบที่คุณต้องการไหมรีไฟแนนซ์มันมีหลายแบบ คุณจะรียืดระยะเวลาออกไปก็ได้ให้ผ่อนน้อยลง คำถามคือถ้าได้ตัวเลขมาจากธนาคารแล้วมันทำให้คุณรายรับมากกว่ารายจ่ายหรือเปล่า คุณเห็นมิติของคำถามไหมฮะ คุณถามลอยๆไม่ได้ถ้าใครตอบคุณไปแบบได้เลยครับปรับโครงสร้างดีที่สุดผมก็บอกเลยว่าเขาช่วย แต่ผมชวนคุณคิดแล้วคุณจะได้คิดออกวันหน้าคุณลืมไอ้โค้ชหนุ่มไปจากชีวิตคุณไปเลยก็ได้ ถ้าคุณเข้าใจวิธีคิดแล้ว โจทย์ของคุณต้องการให้รายจ่ายลดลงถูกไหม รายจ่ายลดลงถึงในระดับที่รายรับคุณเอาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปปรับโครงสร้างผมถามก่อนแล้วเราคุณรีไฟแนนซ์ได้ไหมล่ะ ถ้ารีไฟแนนซ์แล้วผ่อน 10,000 เหลือ 5,000 แล้วไอ้ 5,000 พอไปใส่ในตัวเลขรายรับรายจ่ายแล้วมันไม่ติดลบ รายรับมากกว่ารายจ่ายแล้วคุณก็จะเลือกคุณก็อาจจะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นก็คือรีไฟแนนซ์ หรือถ้าคุณบอกว่ารีไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วเพราะดิฉันเองก็ กระแสเงินสดติดลบแล้วก็มีไม่ได้จ่ายเข้าในบางเดือนปัจจุบันก็เสียเครดิตไปบ้าง ถ้าเสียเครดิตไปบ้างปรับโครงสร้างก็ยังโอเค และถ้าปรับโครงสร้างผมก็จะไปต่ออีก ปรับโครงสร้างยังไง คุณจะปรับยังไง ไม่ใช่เดินเข้าไปบอกเขาว่าโทษทีค่ะตอนนี้ผ่อนคอนโดไม่ไหวปรับโครงสร้างหนี้หน่อยไม่ใช่ ถ้าเดิมผ่อนอยู่ 10,000 ถูกไหมฮะแล้วคุณติดลบเดือนละ 5,000 คิดตามผมนะ ผ่อน 10,000 ติดลบ 5,000 แบงก์บอกโอเคงั้นปรับโครงสร้างต่อไปนี้ผ่อน 8,000 มันโอเคไหมฮะ ไม่โอเคถูกไหม เพราะฉะนั้นคำแนะนำของผมก็จะบอกว่าปรับโครงสร้างไปจนถึงจุดที่คุณโอเค 10,000 ไปขอคุยหน้าต่ำ step up ขอปรับโครงสร้างหนี้แบบระยะยาวขอส่งแค่ 25,000 6 เดือน จากนั้นขอส่งเท่าไหร่ฮะ 4,500 อีก 6 เดือน ลองไปคุยต้องคุยให้กลับมาเป็นบวกถ้าก็ไม่กลับมาเป็นบวกมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณอย่าถามอย่างนี้แล้วผมก็จะตอบแบบตั้งใจแบบ หวังว่าคุณโอเคไหมฮะ คุณติดลบเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องปรับโครงสร้างแล้วเอาคืน ไม่รู้ฟังอยู่หรือเปล่านะฮะ อยากให้ได้ยินจังเลย นะฮะเพราะฉะนั้นดีหรือไม่ดีคุณต้องสร้าง option ขึ้นมาก่อน คุณจะเห็นว่าคุณมีทางเลือกอะไรบ้าง โอเคไหมฮะ แล้วในทางเลือกสุดท้ายที่คุณเลือกสมมติว่าคุณเลือกปรับโครงสร้างหนี้คุณก็ต้องเลือกให้มันรอด ไม่ใช่แค่ เขาปรับแล้วค่ะโค้ชสุดท้ายก็ไม่โอเคแล้วทำไมยอมล่ะ ในเมื่อปรับโครงสร้างหนี้เราก็มีสิทธิ์เจรจา ถูกไหมฮะเราก็คุยเต็มที่เลยพี่อย่างเงี้ยไม่รอด ขอ 2,500 6 เดือนเฮ้ยพี่ตรงๆเลยนะ 3,000 ไปเลย1 ปี ไม่งั้นไม่ฟื้น ขอให้ตั้งหลักได้หน่อยได้ปะ พอจ่ายพี่ 3,000 ปุ๊บกระแสเงินสดเป็นบวกสัก 2,000 หนูมีเงินเก็บหนูก็ไปเคลียร์หนี้อื่นๆได้บ้าง แล้วปีหน้าก็จะกลับมาผ่อนพี่เป็นปกติเราก็จะได้กลับมาเป็นคนปกติอันนี้ก็เชียร์ให้คิดแบบนี้ โอเคนะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้น อาจจะดูปากร้ายนิดนึงนะฮะแต่ว่าผมอยากจะชวนคุณคิด แล้วก็หาวิธีการที่มันจะทำให้เราผ่านปัญหาไปได้จริงๆนะครับ